โอเค สวัสดีชาว YouTube แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆบนโลกใบนี้ทุกคนเลยนะครับ วิดีโอถัดไปนี้ก็จะทำการตรวจสอบว่ามีกระแสไฟฟ้าขึ้นมาจาก Honda Nova Tena หรือเปล่านะครับ ด้วยการใช้หลอด test lamp หลอด test lamp นี่ก็เป็นหลอดไฟเลี้ยวดีๆนี่แหละครับ ก่อนที่เราจะนำหลอดไฟไปตรวจเช็ค เราต้องตรวจเช็คหลอดไฟเราก่อนว่ามันติดหรือเปล่านะครับ ด้วยการมาตรวจสอบกับแบตเตอรี่อย่างนี้นะครับ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราไปเช็คดูแล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันติดหรือไม่ติดนะครับ ถ้าจิ้มกับแบตเตอรี่แล้วติดแบบนี้แสดงว่าหลอดไฟเราสามารถใช้งานได้นะครับ หลอด test lamp เราจะไป test ไฟดูนะครับ เราต้อง test หลอดเราก่อนนะครับสำหรับหลอดไฟแบบธรรมดาแบบทั่วไปก็สลับข้างบวกข้างลบก็จะติดเหมือนเดิมนะครับ ติดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เอาข้างไหนเป็นบวกก็ได้ ข้างไหนเป็นลบก็ได้นะครับสำหรับหลอดไฟเดี๋ยวมือเดียว แวบ ทำมือเดียวก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เดี๋ยว นี่นะครับ จะเห็นว่าเราสลับข้างซ้ายหรือข้างขวาหลอดไฟก็จะติดนะครับสำหรับหลอดไฟแบบธรรมดาทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเป็นหลอด LED ถ้าเราสลับข้างปุ๊บสายมันจะขาดเลยนะครับไส้มันจะขาดนะครับไส้ข้างในหลอดไฟนี่มันจะขาดนะครับ หลอด LED สลับข้างไม่ได้ แต่หลอดไฟธรรมดาสามารถสลับข้างได้นะครับ หลอดไฟธรรมดาจะกินกระแสไฟฟ้าตรงเหมือนกระแสไฟฟ้าบ้านนะครับ เหมือนเราเสียบพัดลมบ้านนะครับ สลับข้างไหนเป็นลบบวกก็ได้นะครับ สลับได้ทั้งสองฝั่ง แต่ถ้าเป็นหลอด LED จะสลับข้างไม่ได้ ไส้มันจะขาดนะครับ นี่ครับ สลับไปสลับมาได้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปลองเทสดูว่ามีไฟออกมา จากขดลวดคอยสตาร์ทหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เมื่อกี้คลิปวิดีโอ เมื่อกี้ผมได้ทำการเขี่ยกับโครงเหล็ก แล้วมันก็ spark อยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามีไฟขึ้นมาเปล่า ตามหลักแล้วจะต้องติดนะครับ จะต้องสว่างขึ้น หลอดไฟจะต้องติด เมื่อเครื่องยนต์หมุนนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กระแสไฟฟ้าทีละเส้นด้วยกัน เดี๋ยวทำมือเดียวไม่ถนัด <laughs> ตอนนี้ผมเอากระแสไฟจากหลอดไฟ test lamp มา ผูกเอาไว้ กับสัญญาณคอยสตาร์ทนะครับ กระแสไฟที่จะต้องจ่ายมาจากจานไฟ เดี๋ยวจะลองทำการหมุนเครื่องยนต์ดูก่อนนะครับ ว่าหลอดไฟจะติดหรือเปล่า ตามหลักจะต้องติด มาดูพร้อมกันเลย หมุนเครื่อง ไม่ติดว่ะ <laughs> เห็นผู้รู้บอกว่าต้องใช้หลอด LED นะครับ ไม่ติด แต่ว่าเส้นนี้มีไฟแล้วในลองเขี่ยดูใหม่ทีนี้ที่มันติดแล้วมันมีไฟขึ้นมาอยู่ สงสัยกระแสไฟฟ้าไม่พอนะครับ ไม่พอจ่ายให้หลอดไฟ แต่ว่ามีไฟขึ้นมาบ้างอยู่ อุ้ยโอ้ไฟดูดหาวเลย เห็นไฟแล้วไฟดูดโอ้ย ไฟดูดโอ้ หลอดไฟเรายังติดปกติอยู่ไฟดูด โอ้ย เอาโอเคในเมื่อเรารู้แล้วว่าเส้นนี้มีไฟขึ้นมาเนื่องจากโดนดูดแล้วเมื่อกี้นี้ ต่อไปเราจะไล่กระแสไฟขั้วลบนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวมากเกินไปเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่ออุ้ย